สวัสดีเช้าวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆรายการมาให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขัน พร้อมทั้งอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มนัดตกค้างที่วันนี้มีลงเล่นกันหนึ่งคู่ครับและผลการแข่งขันเป็นอิสราเอลเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งและทำให้ตารางคะแนนในกลุ่มไอล่าสุดจ่าฝูงจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่มี สิบหก คะแนน อันดับสองโรมาเนียมี สิบหก คะแนนเช่นกันครับ อันดับสามอิสราเอล สิบสอง คะแนน อันดับสี่โคโซโว สิบ คะแนน อันดับห้าเบลารุส หก คะแนน และสุดท้ายเป็นอันดอร่ามีเพียง สอง คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติที่วันนี้มีลงอุ่นเครื่องกันเพียงคู่เดียว และผลการแข่งขันเป็นเบลเยียมเอาชนะเซอร์เบียไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบคัดเลือกรอบแรกที่วันนี้ก็มีการแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลการแข่งขันเป็นชาลตันเอเลติกบุกไปเอาชนะเครวัลเล่ไปได้หกประตูต่อหนึ่งครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายที่แข่งขันกันที่ประเทศอินโดนีเซียครับ ซึ่งวันนี้ก็มีการแข่งขันกันอีก สี่ คู่ สอง กลุ่ม คู่แรกสหรัฐอเมริกาเอาชนะบูกินาฟาโซไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่ต่อมาเป็นเม็กซิโกเสมอกับเวเนซุเอลาไป สอง ประตูต่อสอง ฝรั่งเศสเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และนิวซีแลนด์แพ้เยอรมนีไป หนึ่ง ประตูต่อสาม ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดยในกลุ่ม E จ่าฝูงเป็นฝรั่งเศสที่มี หก คะแนน อันดับสองสหรัฐอเมริกามี หก คะแนนเช่นกันครับ ส่วนอันดับสามและสี่เป็นเกาหลีใต้ และบูกินาฟาโซที่ยังไม่มีคะแนนทั้งสองทีมครับ และตารางคะแนนในกลุ่ม F จ่าฝูงเป็นเยอรมนีมี หก คะแนน อันดับสองเวเนซุเอลา สี่ คะแนน อันดับสามเม็กซิโก หนึ่ง คะแนน และอันดับสี่นิวซีแลนด์ยังไม่มีคะแนนครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโร ยูสิบเก้า รอบแบ่งกลุ่มกันครับ ซึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีการแข่งขันกันทั้งหมด สิบหก คู่ แปด กลุ่มครับ โดยในกลุ่ม A เป็นฝรั่งเศส เอาชนะเอสโตเนียไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ และไอร์แลนด์เสมอกับเดนมาร์กไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และต่อมาเป็นผลของกลุ่ม C ครับ โดยเป็นเซอร์เบียเอาชนะอันดอร่าไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และบัลแกเรียเสมอกับสกอตแลนด์ ศูนย์ศูนย์ ผลการแข่งขันของกลุ่ม D อิตาลีถล่มเอาชนะลิกเตนสไตน์ไปได้ เจ็ด ประตูต่อศูนย์ สวิตเซอร์แลนด์ชนะสวีเดนไป สอง ประตูต่อหนึ่ง และผลการแข่งขันของกลุ่ม F ไซปรัสแพ้จอร์เจียไป ศูนย์ ประตูต่อสอง สเปนเอาชนะมอลโดวาไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ ผลการแข่งขันของกลุ่ม G ยูเครนเอาชนะมอลตาไปได้สามประตูต่อหนึ่ง โคโซโวเสมอกับสโลวาเกียหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และผลการแข่งขันของกลุ่ม I อิสราเอลเอาชนะหมู่เกาะแฟโรไปหกประตูต่อศูนย์ และอาร์เมเนียแพ้โครเอเชียไปหนึ่งประตูต่อสอง ผลการแข่งขันของกลุ่ม K อาเซอร์ไบจานเสมอกับบอสเนีย ศูนย์ศูนย์ และเนเธอร์แลนด์เอาชนะลักเซมเบิร์กไปได้สองประตูต่อศูนย์ และสุดท้ายเป็นผลการแข่งขันของกลุ่ม M สโลวีเนียเสมอกับเบลเยียมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และไอร์แลนด์เอาชนะแอลเบเนียไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดยในกลุ่ม A จ่าฝูงเป็นฝรั่งเศสมีสามคะแนน อันดับสองและสามเป็นเดนมาร์กและไอร์แลนด์มีทีมละหนึ่งคะแนน และอันดับสี่เป็นเอสโตเนียยังไม่มีคะแนนครับ มากันที่ตารางคะแนนกลุ่ม C จ่าฝูงเป็นเซอร์เบียมีสามคะแนน บัลแกเรียและสกอตแลนด์มีทีมละหนึ่งคะแนน และอันดอร่ายังไม่มีคะแนนครับ มากันที่ตารางคะแนนกลุ่ม D จ่าฝูงเป็นอิตาลีมีสามคะแนน อันดับสองสวิตเซอร์แลนด์มีสามคะแนนเช่นกันครับ ส่วนอันดับสามและสี่เป็นสวีเดนและลิกเตนสไตน์ที่ยังไม่มีคะแนนครับ และตารางคะแนนในกลุ่ม F จ่าฝูงเป็นสเปนมีสามคะแนน อันดับสองจอร์เจียมีสามคะแนน อันดับสามและสี่เป็นไซปรัสและมอลโดวายังไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนกลุ่ม G จ่าฝูงเป็นยูเครนมีสามคะแนน อันดับสองและสามเป็นโคโซโวและสโลวาเกียมีทีมและหนึ่งคะแนน และสุดท้ายเป็นมอลตาที่ยังไม่มีคะแนนครับ มากันที่ตารางคะแนนในกลุ่ม I โดยจ่าฝูงเป็นอิสราเอลมีสามคะแนน อันดับสองโครเอเชียมีสามคะแนนเช่นกันครับ ส่วนอันดับสามและสี่เป็นอาร์เมเนียและหมู่เกาะแฟโรที่ยังไม่มีคะแนนครับ มากันที่ตารางคะแนนในกลุ่ม K จ่าฝูงเป็นเนเธอร์แลนด์มีสามคะแนน อันดับสองและสามเป็นอาเซอร์ไบจานและบอสเนียมีทีมและหนึ่งคะแนน ส่วนอันดับสี่เป็นลักเซมเบิร์กที่ยังไม่มีคะแนนครับ และปิดท้ายกันที่ตารางคะแนนในกลุ่ม M โดยจ่าฝูงเป็นไอร์แลนด์มีสามคะแนน ตามมาด้วยเบลเยียมและสโลวีเนียมีทีมและหนึ่งคะแนน ส่วนแอลเบเนียรั้งอันดับสุดท้ายของตารางและยังไม่มีคะแนนครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกากันครับ โดยวันนี้มีการแข่งขันกันสี่คู่ คู่แรกอิเควทอเรียลกินีเอาชนะนามิเบียไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ รวันดาเสมอซิมบับเว ศูนย์ศูนย์ คองโกชนะมอริเตเนียสองประตูต่อศูนย์ และเอธิโอเปียเสมอกับเซียร่าลีโอนไปแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ